หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการเรียนรู้ ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญหลายประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความสามารถในการคิด ซึ่งประกอบไปด้วย ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การคิดสังเคราะห์ การคิดอย่างสร้างสรรค์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการคิดที่เป็นระบบ เพื่อนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ หรือสารสนเทศการตัดสินใจ เกี่ยวกับตนเองและสังคมได้อย่างเหมาะสม โดยมีความมุ่งหวังให้สถานศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศไทย เพื่อสร้างคนไทยให้เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข มีศักยภาพพร้อมที่จะแข่งขันและร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ในเวทีโลกได้ โดยจัดกระบวนการการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง โดยจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ได้ทุกเวลา ทุกสถานที่ เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต การใช้แหล่งการเรียนรู้นับเป็นกิจกรรมสำคัญหนึ่งในการเสริมสร้างการเรียนรู้ที่มีความหมายของผู้เรียน ทั้งนี้กิจกรรมในแหล่งการเรียนรู้นั้น ต้องออกแบบกิจกรรมที่สามารถเชื่อมโยงการเรียนรู้ในชั้นเรียนของผู้เรียน ในลักษณะของการบูรณาการนำมาประยุกต์ใช้ในแหล่งการเรียนรู้ ซึ่งจะเป็นการเชื่อมโยงการเรียนรู้ที่มีความหมายของผู้เรียน การจัดกิจกรรมค่ายผู้นำเสริมสร้างทักษะชีวิต จากแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีพ เพาะบ่มปัญญาที่นาข้าวนครชัยศรี เป็นแหล่งการเรียนรู้รูปแบบหนึ่ง ที่ได้ดำเนินการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน ที่สัมผัสกับธรรมชาติ โดยประยุกต์ใช้แนวคิดการจัดการศึกษาตามแนวมนุษยปรัชญาของวอลดอร์ฟ โดยเชื่อมโยงกับแนวคิดการพัฒนาเชิงบวก บนพื้นฐานของหลักธรรมะและธรรมชาติ เป็นเติมเต็มประสบการณ์การเรียนรู้ของนักเรียน ในลักษณะของการบูรณาการที่กระตุ้นการเรียนรู้จากภายใน ก่อให้เกิดสมาธิ เชื่อมโยงสู่การปฏิบัติด้วยจิตวิญญาณ จนนำไปสู่การพัฒนา กิจกรรมค่ายจากแหล่งการเรียนรู้ จะแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้ดนตรีและศิลปะ เป็นฐานการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้ฝึกสมาธิ พัฒนาจิตใจให้มีความสงบ สัมผัสกับธรรมชาติ ซึ่งเมื่อนักเรียนเกิดสมาธิก็จะเกิดการบูรณาการสู่การเรียนรู้ที่มีความหมาย 2. ฐานการเรียนรู้จากธรรมชาติ เป็นการเรียนรู้ให้นักเรียนได้ใช้สมาธิ ทักษะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการเรียนรู้ระบบนิเวศ โดยบูรณาการความรู้จากในชั้นเรียน ฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ระบบนิเวศจากนาข้าวริมคลองบางแก้ว แล้วนำมาสรุปเป็นองค์ความรู้ในการประยุกต์ใช้ 3. ฐานการเรียนรู้การปฏิบัติการปลูกต้นไม้ เป็นการเชื่อมโยงความรู้โดยการได้ลงมือปฏิบัติจริง ในการลงมือปลูกต้นไม้ที่เป็นผลงานอันภาคภูมิใจของตนเอง ขณะฝึกปฏิบัติได้เรียนรู้ถึงองค์ประกอบต่างๆ ในการปลูกต้นไม้ ตั้งแต่กระถางดินที่ใช้ปลูก ปุ๋ย การดูแลรักษา เป็นต้น อันเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการพัฒนาด้านจิตใจ ในการรักที่จะปลูกต้นไม้เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สู่การลงมือปฏิบัติ การดูแลรักษา และการสร้างมูลค่าเพิ่ม 4. ฐานการฝึกทักษะพายเรือ เป็นกิจกรรมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการพายเรือ ซึ่งเป็นกิจกรรมอันเนื่องมาจากเกิดภัยพิบัติน้ำท่วม ในปีพุทธศักราช 2554 เป็นกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างทักษะการเอาตัวรอด ช่วยเหลือตัวเอง และเป็นแนวทางนำไปสู่การช่วยเหลือผู้อื่น มุ่งเน้นให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจนเกิดทักษะพื้นฐาน ในการลงเรือและพายเรือไปสู่จุดหมาย กิจกรรมในแต่ละฐาน มุ่งเน้นให้นักเรียนเชื่อมโยงการเรียนรู้ในโรงเรียน มาบูรณาการการเรียนรู้อย่างมีความหมาย เพื่อการประยุกต์ใช้ มีการทำงานร่วมกันใช้ทักษะการสื่อสาร ทั้งการฟัง การอ่าน การเขียน และการนำเสนอผลงาน ทั้งนี้กิจกรรมที่สำคัญหนึ่งที่ได้บูรณาการไว้ในแต่ละฐานการเรียนรู้ คือการแก้ปัญหาแบบร่วมมือ การแก้ปัญหาแบบร่วมมือเป็นการเสริมสร้างให้ผู้เรียนแต่ละโรงเรียนที่มาร่วมกิจกรรมเข้าค่าย มีความสามารถในการเข้าร่วมกระบวนการแก้ปัญหาของกลุ่ม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการแบ่งปันความรู้ความเข้าใจ รวบรวมความรู้ในลักษณะของการบูรณาการจากโรงเรียน และฐานการเรียนรู้เสริมสร้างทักษะ และพยายามแก้ปัญหาร่วมกัน ในกระบวนการพัฒนาสมรรถนะด้านการแก้ปัญหา แบบร่วมมือ จากฐานต่างๆ ได้ดำเนินการออกแบบให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะดังนี้ 1. การเสริมสร้างความเข้าใจร่วมกัน โดยกระตุ้นส่งเสริมเสนอแนะเป็นที่ปรึกษา ให้ผู้เรียนได้รู้และเข้าใจข้อมูลสำคัญ รวมทั้งจุดแข็งจุดอ่อน ที่สัมพันธ์กับภาระงานของตนเอง และเพื่อนร่วมกลุ่มจากการเรียนรู้แต่ละฐาน มีการสื่อสารข้อมูลสารสนเทศซึ่งกันและกัน 2. การเลือกวิธีการดำเนินการที่เหมาะสมในการแก้ปัญหา โดยกระตุ้นส่งเสริมเสนอแนะเป็นที่ปรึกษา ให้ผู้เรียนได้เข้าใจปัญหา และรู้แนวทางการแก้ปัญหาที่เหมาะสม เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย มีการสื่อสารในกลุ่มระหว่างทำงานร่วมกัน โดยใช้การอธิบาย อภิปราย การต่อรอง การให้เหตุผล และการโต้แย้ง เพื่อนำไปสู่การดำเนินการตามแผนที่วางไว้ร่วมกัน ตามบทบาทหน้าที่ 3. การสร้างและรักษาระเบียบของกลุ่ม กระตุ้น ส่งเสริม เสนอแนะ เป็นที่ปรึกษาให้ผู้เรียนได้เข้าใจ บทบาทหน้าที่ของตนเองและเพื่อนร่วมกลุ่ม รวมทั้งเฝ้าติดตาม และรักษากฎระเบียบร่วมกัน จนภาระงานลุล่วง และในขณะทำภาระงาน มีการสื่อสารและถ่ายทอดข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญ ตลอดจนปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมกลุ่ม เพื่อสร้างองค์ความรู้ร่วมกัน ตลอดจนการมอบหมายภาระงานของสมาชิกในกลุ่ม ในการสื่อสารผลงานที่ได้ให้กับกลุ่มอื่นๆได้เรียนรู้ร่วมกัน กระบวนการแก้ปัญหาแบบร่วมมือจากฐานการเรียนรู้ต่างๆ เป็นการเสริมสร้างให้ผู้เรียนได้นำความรู้มาใช้ ในลักษณะของการบูรณาการ เสริมสร้างทักษะการทำงานแบบร่วมมือ และทักษะการแก้ปัญหาที่ประสานการทำงานกับเพื่อนต่างโรงเรียน เพื่อก่อให้เกิดการปรับตัวซึ่งกันและกัน ทั้งนี้การเสริมสร้างอย่างต่อเนื่องจะก่อให้เกิดสมรรถนะการแก้ปัญหาแบบร่วมมือ ซึ่งเป็นสมรรถนะของพลเมืองในศตวรรษที่ 21 คือการพัฒนาความเข้าใจในภาระงานร่วมกัน การเลือกวิธีดำเนินการที่เหมาะสมในการแก้ปัญหา การสร้างและรักษาระเบียบของกลุ่ม อันนำไปสู่ความมีวินัยในตนเอง การพึ่งพาตนเอง และการประพฤติปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายของสังคมต่อไป กิจกรรมการเข้าค่ายผู้นำเสริมสร้างทักษะชีวิตจากแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีพ เพาะบ่มปัญญาที่นาข้าว อำเภอนครชัยศรี ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเพื่อการศึกษาจังหวัดนครปฐมนั้น เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อต่อยอดประสบการณ์ การเสริมสร้างการเรียนรู้ของครูในชั้นเรียนตลอดปีการศึกษา ซึ่งครูมีภาระงานมากทั้งการสอนและภาระงานอื่นๆ กิจกรรมการเข้าค่ายในแต่ละฐาน ประยุกต์ใช้แนวคิดของวอลดอร์ฟและแนวคิดการพัฒนาเชิงบวก โดยวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้ ทั้งนี้เพื่อเชื่อมโยงประสบการณ์ให้นักเรียนมีสมาธิในการเรียนรู้นำไปสู่การฝึกปฏิบัติและการเรียนรู้ที่แท้จริง ซึ่งในกระบวนการทำงานแต่ละฐานนั้น ได้บูรณาการการแก้ปัญหาแบบร่วมมือเข้าไปด้วย การจัดกิจกรรมเข้าค่ายในลักษณะนี้ นับเป็นกิจกรรมเสริมหนึ่งในการเสริมสร้างศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน เชื่อมโยงประสบการณ์ในชั้นเรียนมาใช้ในการเรียนรู้ การทำกิจกรรมค่ายเชิงบูรณาการ อันเป็นกิจกรรมหนึ่งสำหรับช่วยครู และผู้บริหารในการจัดการเรียนรู้ที่มีความหมาย และการเตรียมผู้เรียนให้มีศักยภาพของโลกในศตวรรษที่ 21 ที่ทุกภาคส่วนต่างก็มีส่วนรับผิดชอบร่วมกัน ผลจากการเข้าค่ายดังกล่าวก่อให้เกิดคุณประโยชน์ดังนี้ 1. วิทยากรประจำฐานที่มีความรู้ ความสามารถ มีประสบการณ์ในการจัดการศึกษาแบบวอลดอร์ฟและแนวคิดการพัฒนาเชิงบวก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ดนตรีและศิลปะเป็นสื่อในการสร้างสุนทรียภาพในการเรียนรู้ เกิดสมาธิสำหรับการเชื่อมโยงสู่การเรียนรู้สิ่งที่ต้องการต่อไป ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการฝึกสมาธิเพื่อการเรียนรู้และการเสริมสร้างวินัยในตนเอง 2. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละฐาน การออกแบบให้เอื้อต่อการดึงประสบการณ์การเรียนรู้ของนักเรียนมาใช้ ในลักษณะของการบูรณาการการเรียนรู้ที่มีความหมาย สามารถเชื่อมโยงการเรียนรู้ในชั้นเรียนของครู สู่การประยุกต์ใช้เป็นสำคัญ 3. การจัดการเรียนรู้ในแต่ละฐาน ควรเน้นการแก้ปัญหาแบบร่วมมือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้นักเรียนได้เรียนรู้และทำงานร่วมกับเพื่อนต่างโรงเรียน ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างทักษะสัมพันธ์ การปรับตัวในการทำงานร่วมกัน อันจะเป็นประสบการณ์สำคัญในการเรียนรู้ทางสังคมต่อไป ตลอดจนการเสริมสร้างทักษะการสื่อสาร ทั้งการฟัง การอ่าน การเขียน และการนำเสนอผลงาน 4. การดำเนินการนิเทศ ติดตามและประเมินผล ผ่านแหล่งการเรียนรู้เป็นกิจกรรมกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย การเชื่อมโยงการเรียนรู้ในชั้นเรียนกับแหล่งการเรียนรู้ เป็นการดำเนินการประสานประโยชน์ทุกภาคส่วนในการกระตุ้นส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียน ประกอบไปด้วยการประสานแหล่งการเรียนรู้เพื่อขอใช้แหล่งการเรียนรู้ในการเข้าค่าย การจัดเตรียมวิทยากรที่มีความรู้ ความสามารถและประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละฐาน การประสานงบประมาณเพื่อมาสนับสนุน และการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูและผู้บริหาร ในการนำไปปรับประยุกต์ใช้ที่โรงเรียน ในการใช้แหล่งการเรียนรู้เพื่อการเรียนรู้ที่มีความหมาย ค่ายผู้นำเสริมสร้างทักษะชีวิตจากแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีพ เพาะบ่มปัญญาที่นาข้าวนครชัยศรี เป็นนวัตกรรมทางการศึกษาที่เหมาะสมกับการขับเคลื่อนการศึกษาสู่คุณภาพในระดับมาตรฐานสากล เป็นแนวทางการสร้างองค์ความรู้ที่เริ่มจากจิตใจด้วยกระบวนการทางสุนทรีศาสตร์ ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รับโอกาสที่จะเรียนรู้อย่างเต็มที่ ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบการเรียนรู้ ร่วมวางแผนปฏิบัติงาน ได้พัฒนากระบวนการคิดและการลงมือปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วยตนเอง อย่างมีความสุข ร่วมกับเพื่อนๆ ซึ่งสามารถตอบจุดหมายปลายทางที่มุ่งหวังร่วมกัน คือ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ตามพหุปัญญาที่แต่ละบุคคลพึงมี มีความเป็นเลิศบนพื้นฐานความดี และเป็นบุคคลเพื่อคนอื่น ประการสำคัญ ผลของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากเกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนโดยตรงแล้ว ยังเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนารูปแบบการสร้างองค์ความรู้ที่เหมาะสมกับสังคมไทยสำหรับครูผู้บริหารศึกษานิเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้พัฒนารูปแบบการบริจาคทุนสนับสนุนการจัดการศึกษาที่เหมาะสมอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับมูลนิธิเพื่อการศึกษาโดยทั่วไป ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้รับทุนสนับสนุนจำนวน 91,800 บาท จากมูลนิธิหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเพื่อการศึกษาจังหวัดนครปฐม ต้องขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ คณะกรรมการบริหารมูลนิธิหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเพื่อการศึกษาจังหวัดนครปฐมที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ประกอบด้วยนายบุญเลิศจันทหิรัน ประธานคณะกรรมการ นายประเสริฐ ฉ่ำชื่นวงศ์ นายปรีชานิพนธ์พิทยา นายกำชัยจำเนียน นายชลีแต่รุ่งเรือง และผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำจังหวัดนครปฐมที่เป็นคณะกรรมการ บุคคลสำคัญที่มีส่วนร่วมในการก่อตั้งมูลนิธิ และบริหารจัดการมูลนิธิได้อย่างสมประโยชน์มาโดยตลอด คือนายบุญสมสุริยาวงศ์ กรรมการและเลขานุการมูลนิธิหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเพื่อการศึกษาจังหวัดนครปฐม